กราบนมัสการพระครูวรดิตถ์ธรรมากรนะครับ เจ้าอาวาสวัดดิตถารามนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมากันที่วัดดิตถาราม ซึ่งถือเป็นวัดต้นแบบนะครับ ในเรื่องของ กิจกรรมดีๆ ในเรื่องของการปลูกผักนะครับ แล้วก็การแบ่งปัน ผมก็อยากจะมาสอบถามท่านอาจารย์นะครับ ว่าอาจารย์มีแนวคิดมีจุดเริ่มต้นยังไงครับ ในเรื่องของการปลูกผักในวัด และก็เรื่องของการแบ่งปันอาหาร
อาจารย์นี่มองเห็นถึงความ ทุกข์ยากของญาติโยมพุทธบริษัทที่มีอยู่ทั่วไป โยมแต่ละท่านนะ ถ้าพูดก็ดูความแตกต่างทั้งรายได้รายรับรายจ่ายอะไรพวกเนี้ย แต่ละคนไม่เท่าเทียมกัน
ครับผม
ก็มีปัญหาเรื่องปากท้อง เพราะฉะนั้น สิ่งที่ทางวัดพอที่จะช่วยเหลือได้ แล้วก็เขาเรียกว่า เป็นกลไก หลัก เป็นจุดศูนย์รวมของตำบล
ครับผม
พระอาจารย์มองถึงว่า วัด ถ้ามีเวลาถ้ามีโอกาสก็น่าควรทั้งน่าทั้งควร ที่จะทำให้วัดเป็นหนึ่งตำบล เป็นหนึ่งโรงครัวให้กับญาติโยมที่ประสบกับ เรื่อง อาหารในระหว่างที่มีโรคระบาดโควิดเนี่ยแพร่หลายกระจาย
ครับ
และก็เป็นส่วนหนึ่งของตำบล เพื่อที่จะให้เป็นจุดศูนย์กลางนำ อาหารหรือว่าส่วนแบ่งปันตรงเนี้ย มาไว้แล้ววัดจะช่วยดำเนินการบริหารจัดการแจกจ่ายให้กับญาติโยม และก็แจ้งให้กับญาติโยมที่ จำเป็นต้องใช้ สิ่งไหนที่จำเป็นต้องใช้ และก็ทางวัดมีให้โยม สามารถที่จะเข้ามารับได้เท่าที่จำเป็นจะเอาไปใช้ได้ตลอดเวลานี่คือเป็นจุดเริ่มต้น
เมืองเล็กๆไม่ใหญ่แต่หัวใจของคนไม่เบา
กระบุงาชื่อเก่าสืบเรื่องราว200 กว่าปี
ยุคอยุธยาตะโกลาเมืองท่าอย่างดี
ที่คุระบุรีตะกัวทุ่งรุ่งเรืองกันมา
ด้วยดีบุกล้ำค่าจึงนำพาให้น้ำกระเดื่องกลายเป็นเมืองแห่งความสุขนี้ที่พังงา สุขจริงสุขจังที่พังงา สุขตามประสาที่เราเป็น
อากาศสดชื่นทั้งเช้าเย็นออกซิเจนเหลือ
ฟ้าสวย เลใสกับทรายขาว ภูเขาทอดยาวแลไม่เบื่อ
อันนี้เป็นผักผมที่โยมปลูกมา แล้วโยมเขามีน้ำใจ
ก็คือทานกันในครัวเรือนไม่หมด
ตัด ใช่ไม่หมดแล้วก็เขาแจ้งมาอาจารย์ก็เลยบอกว่าเอามาเลยสาธุ
ครับ ครับ
เจ้าของตัดมาผูกมาให้เรียบร้อยผู้รับก็เท่าแต่รับ
คือพร้อมมากสะดวกเลยนะครับ
เอาไปใช้ได้เลย อันนี้น้ำดื่มที่เหลือจากบิณฑบาต
อ๋อนะครับ
เหลือพอก็จัดแบ่งมาให้โยมอันนี้ข้าวสารจากโยมต่างๆที่โยมเขาบริจาคมานี่ไข่จากเตือนใจฟาร์มอันนี้คือลงรายชื่อพระอาจารย์ให้ลงรายชื่อว่าไม่ให้ซ้ำซ้อนกันแต่ละครัว
สมุดอะไรเอ่ย ก็คือตรงนี้
ครัวหนึ่งไม่เวียนเทียนมาเอา
อ๋อแล้วก็คือคนที่มารับนะครับก็ต้องมาลงชื่อเอาไว้
หนึ่งครัวเรือน มาลงชื่อเอาไว้แต่เอาได้ทุกวันเท่าที่จำเป็นไปใช้คำว่าเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกับคนข้างหลังต้องมี
อ๋อนะครับ พระอาจารย์ครับสุดท้ายนี้อยากจะให้พระอาจารย์เชิญชวนกิจกรรมดีๆของวัดดิษฐารามเราเนี่ยได้ขยายผลไปยังที่อื่นๆนะครับ
เจริญพร ก็ ในนามของวัดดิษฐารามและก็ตำบลท่าอยู่ ก็ฝากไปถึงตำบลใกล้เคียงหรือ ท้องถิ่นต่างๆถ้ามีความพร้อม แล้วก็มีความสะดวกที่จะจัดทำก็เจริญพรไปว่าอยากให้โยม ตั้ง ที่ไหนสักจุดหนึ่งในตำบลในหมู่บ้าน เอาตำบลก็ได้ตำบลก็ได้เป็นจุดเริ่มต้น เพื่อที่จะ ทำจุดปันสุขหรือจุดแบ่งปัน มารวบรวมและก็แบ่งปันกันใช้ อยู่กันอย่างแบ่งปันอยู่กันอย่างเอื้อเฟื้อเพื่อที่จะพยุงสังคมก็เจริญพรนะ
ครับนมัสการครับอาจารย์